ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์เอฟเฟกนะครับหรือว่า Blue Stick นั่นเองนะครับจะทำให้ภาพนิ่งกับวิดีโอของเรานะครับมีเอฟเฟกแสงแฉกสีน้ำเงินนะครับเลนส์ปกติที่ยังไม่ได้ใส่ตัวฟิลเตอร์ Blue Stick ของทาง K&F นะครับผมใส่ตัว Blue Stick ตรงนี้เข้าไปนะครับแบบนี้ เรียบร้อยเห็นไหมครับว่าตอนนี้ตัวดวงไฟหน้ารถของผมนะครับก็จะเป็นตัวดวงไฟแฉกสีน้ำเงินแบบนี้เลย สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับสำหรับคนที่มีตัว Osmo Pocket 3 นะครับแล้วอยากสร้างสรรค์ผลงานวิดีโอของเพื่อนเนี่ยให้มันดูแปลกตาให้เหมือนกับพวกหนังฮอลลีวูดนะครับที่เราเห็นเวลารถวิ่งผ่านหรือว่าถ่ายไปที่ดวงไฟเนี่ยจะมีแสงแฉกสีน้ำเงินนะครับวันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมที่ใช้งานร่วมกับ Osmo Pocket 3 ตัวนี้นะครับเป็นของทาง K&F นะครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์เอฟเฟกนะครับหรือว่า Blue Stick นั่นเองนะครับพอใส่ไปกับตัว Osmo Pocket 3 แล้วจะทำให้ภาพนิ่งกับวิดีโอของเรานะครับมีเอฟเฟกต์แสงแฉกสีน้ำเงินนะครับเหมือนในซีรีส์หรือในหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยนะครับทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูเป็นมือโปรมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานกับผลลัพธ์ที่ได้กับตัว Osmo Pocket 3 ตัวนี้นะครับว่าใส่ตัว Blue Stick เข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดเอฟเฟกต์ยังไงแล้ววิดีโอที่ได้จะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับอันดับแรกไปติดตั้งกันก่อนเลยครับดูว่าติดตั้งยากไหมไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันก่อนนะครับแล้วก็ดูรูปลักษณะของฟิลเตอร์ Blue Stick ตัวนี้นะครับว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเริ่มจากกล่องเลยก็เป็นกล่องเล็กๆน่ารักอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทาง K&F ซึ่งตัวนี้เป็น Nano X Series ด้วยถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้คมชัดนะครับแล้วก็การเรื่องของละอองน้ำละอองฝุ่นรอยขีดข่วนการเกิดฝ้าต่างๆนะครับนี่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ Nano X Series นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น Blue Stick นะครับหรือว่าตัวฟิลเตอร์ที่ทำให้เกิดแสงแฉกสีน้ำเงินนะครับ ปึ๊บแกะออกมาก็จะเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับพอแกะด้านในเนี่ยเขาจะมีกระจกหน้าจอนะครับเอาไว้แปะที่หน้าจอได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับในชุดตรงนี้ก็จะมีแถมมาให้แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ Blue Stick นะครับบางเฉียบเลยตัวนี้สามารถที่จะใส่แล้วก็เปิดปิดเครื่องได้เลยนะครับไม่ติดนะดูดิบางแค่นี้เองนะครับสำหรับตัวฟิลเตอร์ Blue Stick ตรงนี้นะถ้าเกิดเราสังเกตดูดีเนี่ยตรงกลางนะครับเขาจะมีตัวขีดขีดที่เป็นสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางหน้าฟิลเตอร์เลยตัวนี้ จะช่วยทำให้เกิดแสงแฉกสีน้ำเงินนั่นเองนะครับการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถปรับหมุนทิศทางของแฉกสีน้ำเงินได้นะครับแค่หมุนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแฉกแนวตั้งหรือว่าจะเปลี่ยนให้เป็นแฉกแนวนอนเราสามารถหมุนปรับที่ตัวฟิลเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันดูนะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็ไม่ยากเลยนี่เราเปิดเครื่องตัว DJI Osmo Pocket 3 นะครับมาเลยปึ๊บ ด้านหน้าของตัว DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัวฟิลเตอร์ Blue Stick ตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่แปะเข้าไปที่ตัวหน้าเลนส์ของ Osmo Pocket 3 แบบนี้เลยพอแปะเข้าไปนะครับ เห็นไหมว่าโอ้โห มันบางมาก มันบางมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ตัวนี้อย่างที่บอกไป พอมันบางแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดปิดเครื่องโดยที่ไม่ต้องเอาฟิลเตอร์ออกได้เลย ปึ๊บ เห็นไหม เก็บช่องว่างยังเหลืออีกเยอะมากๆนะครับ เวลาเปิดใช้งานก็สามารถที่จะเปิดออกมาใช้งานได้เลย นี่แค่นี้นะครับสำหรับตัวฟิลเตอร์ Blue Stick แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ย เราอยากได้แสงแฉกสีน้ำเงินเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เราก็สามารถที่จะหมุนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ และนี่แหละครับก็คือวิธีการติดตั้งง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูภาพวิดีโอที่ได้จากการใส่ฟิลเตอร์ Blue Stick ตรงนี้กันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับกับตัวไฟหน้ารถตรงนี้นะครับ เวลาเราดูในหนังฮอลลีวูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีไฟแฉกๆออกมาที่ตัวหน้ารถนะครับ อันเนี้ยคือเลนส์ปกติที่ยังไม่ได้ใส่ตัวฟิลเตอร์ Blue Stick ของทาง K&F นะครับ แสงไฟที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นลูกๆอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเลย เราถ่ายมาด้วยเลนส์ Osmo Pocket 3 แบบปกตินะครับ วิดีโอที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วคราวนี้พอผมใส่ตัว Blue Stick ตรงนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บ แปะเข้าไปเลย แบบนี้ เรียบร้อย เห็นไหมครับว่าตอนนี้ตัวดวงไฟหน้ารถของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวดวงไฟแฉกสีน้ำเงินแบบนี้เลย เนี่ยเวลาเราเห็นในหนังหรือว่าซีรีส์สืบสวนสอบสวนฮอลลีวูดอะไรต่างๆนะครับ Transformer อะไรต่างๆเนี่ย ตัวไฟที่วิ่งผ่านนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีตัวแฉกสีน้ำเงินแบบนี้นะ ไม่ว่าจะหมุนไปทางไหนก็จะมีแฉกนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ฟิลเตอร์ Blue Stick ตรงนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะปรับทิศทางของตัวแฉกได้ด้วยนะครับ ก็คือหมุนไปที่ตัวหน้า ฟิลเตอร์นะ เห็นไหมว่าพอผมหมุนไปเนี่ยตัวแฉกนะครับ มันก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ เราอยากให้เป็นวิดีโอแฉกสีน้ำเงินแบบแฉกแนวตั้ง เราก็แค่หมุนปรับไปนะครับ แฉกตัวไฟสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นแฉกแบบแนวตั้งแบบนี้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแฉกแนวนอน แบบนี้ก็แค่หมุนไปนะครับ ง่ายๆเลย แค่นี้เองนะครับ เราจะได้ไฟแฉกสีน้ำเงินตรงนี้แล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอหน้ารถอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ที่สวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ด้วยแฉกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แค่ใส่ตัวฟิลเตอร์ Blue Stick ตรงนี้เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ารถหรือว่าไฟถนน หรือว่าไฟอะไรก็ตาม หรือว่าจะเป็นแสงไฮไลท์แสงแดดก็ตามนะครับ ก็จะมีแสงแฉกสีน้ำเงินแบบนี้ ซึ่งแสงแฉกสีน้ำเงินแบบนี้ อย่างที่บอกไปว่าสามารถเปลี่ยนทิศทางของแฉกได้ด้วยนะครับ อยากให้ตั้งอยากให้นอนนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยเนี่ย นะครับ เราสามารถปรับได้อยากให้เป็นแฉกนอนแบบนี้ก็แค่หมุนตัวหน้าฟิลเตอร์ง่ายๆเลยครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะปรับเป็นแบบแฉกแนวนอนแบบนี้นะครับ เวลาเราสไลด์ ถ่ายวิดีโอรถสวยๆ รถแต่งอะไรแบบนี้ ก็จะได้ไฟแฉกแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลย เป็นแฉกสีน้ำเงิน แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะครับ ถ้าเกิดไม่มีตัวฟิลเตอร์ Blue Streak นะครับ อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อันนี้คือแบบไม่มีฟิลเตอร์ Blue Streak นะครับ และนี่นะครับคือฟิลเตอร์ Blue Streak นะครับที่ใช้งานร่วมกับตัว Osmo Pocket 3 นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าวิดีโอนะออกมาเหมือนหนังฮอลลีวูดหรือว่าซีรีส์ในฮอลลีวูดมากๆเลยนะครับ ไฟที่เราส่องเข้าไปโดนเนี่ยระหว่างมีกับไม่มีนะครับ ตัวที่มีเนี่ยจะดูเหมือนภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นนะครับ เอาตัวไฟล์วิดีโอที่เราได้เนี่ยเอาไปทำสีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็จะดูเหมือนกับใช้กล้องโปรถ่ายเลยนะ ด้วยฟิลเตอร์เอฟเฟกต์ตัวนี้ Blue Streak ของทาง K&F นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ สีสันต่างๆ ยังคงดูดีเหมือนเดิม แล้วก็ภาพเนี่ยก็ยังคงคมเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็คือตัวฟิลเตอร์ Blue Streak ของทาง K&F ที่ใช้งานร่วมกับตัว Osmo Pocket 3 ครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีฟิลเตอร์ตัวไหนมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ